ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่งกลางป่าใหญ่ที่มีสัตว์มากมายหลายชนิดอาศัยอยู่ร่วมกัน แต่น่าแปลกใจทำไมหมู่บ้านแห่งนี้จึงมีแต่ความเงียบล่ะ วันหนึ่ง เจ้ากระต่ายจึงออกเดินทางจากหมู่บ้าน เพื่อไปขอความช่วยเหลือจากคุณสิงโต ในระหว่างทางที่เจ้ากระต่ายเดินทางนั้น ก็ได้เดินผ่านบ้านของคุณลิง ซึ่งประตูบ้านของคุณลิงได้ถูกปิดไว้ และเมื่อเจ้ากระต่ายเดินทางไปอีกนิด ก็ไปพบกับบ้านของเจ้าหนูนั่นเอง และเช่นเดียวกัน บ้านของเจ้าหนูก็ถูกปิดไว้อย่างบ้านของคุณลิง เมื่อเดินทางไปอีกนิด ก็พบกับบ้านของคุณแม่ไก่ ซึ่งบ้านของคุณแม่ไก่ก็ได้ถูกปิดเช่นเดียวกัน และเมื่อเจ้ากระต่ายเดินทางไปถึงบ้านของคุณสิงโต คุณสิงโตก็ได้ให้คำปรึกษา โดยบอกว่าลองเชิญเพื่อนๆในหมู่บ้านมาจัดปาร์ตี้ดูสิ แล้วร่วมกันทำขนมสูตรพิเศษกัน จะได้ชวนให้ทุกคนออกมาคุยและสังสรรค์ร่วมกัน ทันใดนั้นเจ้ากระต่ายก็รีบกลับไปยังหมู่บ้านของตนเอง และไปประกาศกับเพื่อนบ้านทุกคนว่าจะมีการจัดปาร์ตี้เล็กๆกลางหมู่บ้านนั่นเอง เช้าวันต่อมาทุกคนก็ได้เดินทางไปยังลานกว้างในหมู่บ้าน ซึ่งก็พบว่ามีเพียงแค่เสาสองต้นเท่านั้นที่ลานกว้าง ทุกคนเลยนำธงหลากสีมาติดไว้เพื่อความสวยงาม หลังจากนั้นคุณกระต่ายได้นำหม้อใบใหญ่มาวางเพื่อจะทำขนมสูตรพิเศษ โดยคุณกระต่ายได้ใส่แครอทหั่นแว่นๆลงไป ต่อมาตามด้วยคุณแม่ไก่ใส่ไข่ใบโต ตามด้วยเจ้าลิงใส่กล้วยแสนอร่อย และตบท้ายด้วยเจ้าหนูใส่เนยก้อนหอมๆ และสัตว์ทุกตัวก็ร่วมด้วยช่วยกันคนคนคนจนขนมสุกได้ที่ หลังจากนั้นทุกคนก็มานั่งร่วมกันชิมขนมสูตรพิเศษ ทำให้ทุกคนมีเวลาได้พูดคุยและสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้กันอย่างมีความสุขนั่นเอง การเล่าไปวาดไปของเราก็ได้จบไปแล้ว ซึ่งนิทานที่คุณครูเล่าไปทำให้ได้รูปอะไรออกมาเอ่ย มันคือรูปจระเข้นั่นเอง นิทานหมู่บ้านจุดๆๆตั้งแต่เริ่มต้นจนสุดท้ายแล้วทำให้ได้รูปจระเข้ออกมานั่นเอง วันนี้ก็ขอจบนิทานไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ